ลุงขู่ผมเหรอ นี่ถ้าลุงทำงั้นนะผมจะตามกระทืบลุงให้ลุงทำงานไม่ได้เลย และอย่าคิดว่าผมขู่นะผมคนจริงของจริงอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรอย่างนั้นเราไม่แฟร์เลยนะเนี่ยแล้วลุงบอกแล้วบอกว่าลุงถามแล้วเฮียนิวบอกไม่ถึง100บอกมาราคาจริงมันเท่าไหร่
ก็300ไง
เธอชื่อโอเล่ เป็นลูกสาวของอธิการบดีที่นี่ มีอะไรปะ
มีผัวยัง
ยังไม่มี
<laughs> ดีสวยรวยโสด เป็นถึงลูกอธิการบดีเลยเหรอ ของโปรดสเปคเลยอะ
อ๋อรู้เรื่องเลยนั่งอยู่ไหมไปไหนก็ไปสิ
เออ ได้คำตอบแล้ว ไปด้วยกันหน่อยไหมครับ
อะไรไปไหน
อย่าสะดิดสะดิ้งมากนะอยู่เฉยๆจะได้ไม่เจ็บตัวไง
ปล่อย
ไปด้วยกันเถอะ
ไปไหนไม่ไป
ผมบอกให้อยู่เฉยๆไง รถจอดอยู่ไหน ฮะรถจอดอยู่ตรงไหน โหล ลุงพะโล้นี่สั่งของที่ร้านเฮียนิวใช่ป่ะ เนี่ยผมถึงแล้วนะอยู่หน้าตึกเนี่ย
มาเหรอ อ่ะไหนตกลงเท่าไหร่
300ลุง
อะไรกันทำไมแพงอ่ะ ที่ลุงคุยกับเฮียนิวอ่ะไม่ถึง100เลยนะ
ก็ผมส่งเร็วคนอื่นไงลุงผมก็ต้องชาร์จเพิ่มดิไม่งั้นผมเสียแรงเปล่าดิ
นี่มันเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวลุงรายงานให้เฮียนิวรู้เลยนะ
ลุงขู่ผมเหรอ นี่ถ้าลุงทำงั้นนะผมจะตามกระทืบลุงให้ลุงทำงานไม่ได้เลย และอย่าคิดว่าผมขู่นะผมคนจริงของจริงอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรอย่างนั้นเราไม่แฟร์เลยนะเนี่ยแล้วลุงบอกแล้วบอกว่าลุงถามแล้วเฮียนิวบอกไม่ถึง100บอกมาราคาจริงมันเท่าไหร่
ก็300ไง
อ่ะงั้นรอเดี๋ยว ลุงเช็คในไลน์ก่อน นี่ไง ในไลน์เนี่ยบอกแค่95 บาทแล้วมา300อะไรที่ไหนอ่ะ
ผมบอกว่า300ไง บอกว่า300ไง
จะทำอะไรอ่ะ นี่พี่จะทำอะไรลูกอู่ทำไมอ่ะ
คือเนี่ย
ผมมาเก็บค่าของไง
ไม่ใช่อ่ะอย่าโกหกดิเนี่ยมาเก็บเกินราคาเนี่ยแต่ลุงไม่ยอมอ่ะ
เงียบไปเลยลุง ก็ผมบอกว่า300 300นี่ไง
เนี่ยโกหกชัดๆเลยในไลน์นี่มันแจ้งว่าแค่95 บาทแล้วจะมาเก็บ300ได้ไง
ก็ผมบอกว่า300พูดไม่รู้เรื่องไง ไม่ต้องโดน
เอาเลย ถ้าพี่จะขู่ลุงเอาเงินเกินราคานะพี่ทำเลย หนูจะได้โพสต์คลิปเนี้ยลงโซเชียล คราวนี้แหละพี่จะไม่มีจุดยืนในสังคมแน่นอนเผลอๆนะ พี่อาจจะตกงานด้วยก็ได้
ยังไงเอาเปล่า เอาก็มาสแกนมา เร็ว
เอาก็เอาวะ
อย่าลีลา95
เอา
โถเอ้ยนึกว่าจะแน่
ไงลุงขอบคุณโอเล่มากนะอุตส่าห์มาช่วย
ลุงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะนี่ถ้าโอเล่มาไม่ทันนะลุงได้กองกับพื้นไปแล้ว
ลุงอู๋ไม่เป็นไรก็ดีแล้วค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเที่ยง ลุงเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ <laughs>
ไม่ได้ นะ
เนี่ยลุง
อ่ะพ่อหนุ่ม ส่งของแล้วกลับมาใหม่อีกอ่ะ
โอ้ยผมไม่ได้มาเก็บค่าของผมมีเรื่องจะถามหน่อย ผู้หญิงที่สวยเมื่อกี้ใครอ่ะ
เธอก็ทำงานอยู่ในมหาลัยนี้แหละจะรู้ไปทำไม
เป็นแค่พะโล้งแก่ๆเนี่ยอย่ากวนประสาทให้มากนักดิ ถามก็ตอบ
เธอชื่อโอเล่เป็นลูกสาวของอธิการบดีที่นี่ มีอะไรปะ
มีผัวยัง
ยังไม่มี
<laughs> ดีสวยรวยโสด เป็นถึงลูกอธิการบดีเลยเหรอ ของโปรดสเปคเลยอะ <laughs>
เอ้ารู้เรื่องแล้วนั่งอยู่ไหม ไปไหนก็ไปสิ
เออ ได้คำตอบแล้ว คุณโอเล่ครับ
แกเป็นใครอ่ะ อ๋อ นี่มันคนส่งของร้านเฮียนิวที่เจอเมื่อตอนกลางวันใช่ไหม แล้วนี่จะทำอะไรอ่ะ
ไปด้วยกันหน่อยไหมครับ
อะไรไปไหน
เอ้ย อย่าสะดิดสะดิ้งมากนะอยู่เฉยๆจะได้ไม่เจ็บตัวไง
ปล่อย
เฮ้ยไปด้วยกันเถอะ
ไปไหนไม่ไป
ผมบอกให้อยู่เฉยๆไง รถจอดอยู่ไหน ฮะรถจอดอยู่ตรงไหน ฮะ
ปล่อย
บอกมาสิว่ารถจอดอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้หนุ่มแกทำอะไรวะ
เรียกอะไรด้วยแก
ลุง เป็นไรไหมคะ
ไอ้แก มาขาดความสุขทำไมวะฮะ เมื่อกี้อยากจะเป็นคนดี อยากเป็นคนดีเหรอแต่ไม่ดูสภาพตัวเองเลยไอ้แก่เอ้ย
ไอ้แก่แล้วยังไงวะ โธ่ นึกว่าจะแน่ คุณโอเล่เป็นไรป่ะครับมันทำอะไรคุณโอเล่ป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เขายังไม่ทันได้ทำอะไรค่ะ
แล้วอย่างนี้จะเอาไงกับมันดีอ่ะ ลุงว่าจับมันมัดกับเสานี่ก่อนดีไหมเดี๋ยวมันจะฟื้นขึ้นมา
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวลุงอู๋ช่วยจับมันไว้กับเสาหน่อยนะคะ
โอ้ยเอ้ย
ฮัลโหลค่ะเฮียนิว
ไอ้ไบร์ท
ไอ้เวรไอ้ชั่ว กูไม่คิดเลยนะจะเป็นคนแบบเนี้ย คุณโอเล่ครับไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะโชคดีที่ได้ลุงอู่ช่วยไว้
ผมก็เกือบแย่เหมือนกันครับ แล้วตกลงนี่เราจะเอาไงดีกับหมอนี่ครับ
เดี๋ยวผมให้ลูกน้องมากระทืบมันเอง น้อยออกจากคุกกูนึกว่าจะกลับเนื้อกลับตัวที่ไหนได้ยังไม่ทิ้งสันดานเดิมมึงนี่
ใจเย็นค่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วครับไอ้คนเร็วๆแบบเนี้ยต้องให้กฎหมายจัดการครับ
ดีครับ ไอ้ไบร์ท กูไล่มึงออก แล้วมึงเตรียมตัวเตรียมใจกลับไปใช้ชีวิตในคุกนู่น